วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์รวมกูบาอาจารย์ทุกๆองค์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาพระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้มีเรื่องราวของธุรกิจ การค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาจมีประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยสวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดนำความเป็นสี่มงคลโชคดีร่ำรวยเฮงเคงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์มาให้ทุกท่านได้ชมกันและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แ้วคาด ลอดภัยมหานิยมมามากมายอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศท่านว่าไว้มีเคล็ดลับในการอธิษฐานให้จังนโมสามจบและอธิษฐานนึกนึกถึงคุณพพุทธคุณพระธรรมรคุณปสังฆกุณคุณบิดามดากูบา,าจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนา

และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับพุทธผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสีมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับ Big a แอนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท,ท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิมคลต่อไปนะครับก็ขอบารมีพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ให้คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัยให้สมมุ่งม,มาปารถนาและเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ i ิกัดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ